เป็นโมเดลใหม่นะครับ ตัวใหญ่ขึ้น 4G06 แกะกล่อง นะครับ ตัวใหญ่กว่าตัวเดิม ตัวเดิมมันจะเล็กกว่านี้นิดนึง คล้ายๆ แต่ว่าจะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิด มีพอร์ตแลน 2 รู แล้วก็รูโทรศัพท์ 1 รู สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ นี่ใต้ฐานก็จะเป็นชื่อรุ่นรายละเอียด serial แล้วก็ช่องใส่ซิม ในกล่องก็จะมี สล็อตซิมมาให้ มีคู่มือ แล้วก็มีเสาอากาศ เสาอากาศสองต้น มาให้ด้วย มีอะแดปเตอร์ สายแลน ตัวนี้ตามที่เขียนมาก็รับประกัน 5 ปีนะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบใช้งานกันนะครับ ซิมการ์ด เป็นสล็อตใหญ่นะครับ เป็นซิมใหญ่